อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีก เช่นเคยเนาะมาพบกันในช่วงตอนดึกๆเหมือนเดิมเลยนะครับของวันที่ 13 มกราคม 64 เนาะตรงกับวันพุธนะครับ ในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับแอดก็มีข้อมูลดีๆมาอัปเดตมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับชมกันอีกแล้วนะครับในคลิปนี้ก็จะมีของกอด10หน่วยบน@สตางค์เนาะก็เป็นอีกข้อมูลหนึ่งที่หลายคนถามหากันเข้ามาเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ รัฐบาลการประมูลนะครับ10หน่วยล่าง@เวียงพิงหรือคุณป้าเวียงพิงเนาะแล้วก็จะมีของ@กุหลาบสีม่วงนะครับหลังจากที่หายไปนานเลยนะครับก็กลับมาลงให้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะมีอีกหลายสำนักที่แอดจะมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้นะครับก็รบกวนทุกท่านดูคลิปนี้ให้จบไปพร้อมๆกันนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยนะครับเราไม่รอช้าเนาะเรามาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ เราจะมาเริ่มที่ข้อมูลของเลขสันเก่าคำชะโนดในงวดนี้ก็มาลงให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีชุด3ตัวบนทั้งหมด3ชุดด้วยกันเนาะให้มาที่457 467 แล้วก็668นะครับและนอกจากนี้ก็จะมีเลขชุด2ตัวบนล่างทั้งหมด7ชุดด้วยกันเนาะก็จะมี57 59 67 68 69 92 แล้วก็97นะครับอย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลยนะครับเพื่อความรวดเร็วในการเก็บเกี่ยวข้อมูลนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก เลขสันเก่าคำชะโนดด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของชุดเน้นพี่ควายคนโก้หรือว่าลูกพ่อวิษณุกรรมนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าไม่เข้าเนาะในงวดนี้เราก็มาลุ้นกันใหม่เลยนะครับซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่17มกราคม64นะครับก็จะมีชุด3ตัว850ชุดเดียวนะครับตัดได้50 58แล้วก็08เนาะที่เป็นชุด2ตัวที่เน้นในงวดนี้นะครับชุดกันให้มาที่88แล้วก็55เนาะเป็นเลขเบิ้ลในงวดนี้2ชุดนะครับผมเป็นชุดกัน ก็อย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาเก็บเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากพี่ควายคนโก้ลูกพ่อวิษณุกรรมด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของแอดหมีนะครับซึ่งข้อมูลนี้ในงวดที่ผ่านมานะครับให้เข้าเลขวิ่งล่าง1เนาะถ้าใครเล่นเลขวิ่งก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับให้ฟันไปที่1ตัวเดียวนะครับในงวดนี้ก็มารับชมพร้อมกันเลยนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่17มกราคม64นะครับก็จะมีเลขวิ่งฟันไปที่9ตัวเดียวนะครับเป็นชุดเลขวิ่งบนล่างตัวเดียวของแอดหมีแล้วก็เจาะไปที่9ก็จะมี96นะครับ95 98 99 56 58แล้วก็68นะครับ เน้นไปที่59 98แล้วก็58เนาะที่เป็นชุดเน้น2ตัวทั้ง3ชุดนี้นะครับ ส่วนชุด3ตัวให้มาที่596นะครับ698 895แล้วก็568นะครับทั้งหมด4ชุดด้วยกันอย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาเก็บเอาไว้เลยนะครับเป็นแฟนคลับของแอดหมีนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากแอดหมีด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของเลขเด่นบนทุกๆหลักแอดไข่หวานนะครับซึ่งในงวดที่ผ่านมานี้ก็เข้าทั้งหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยครบบนเลยทีเดียวนะครับผมในงวดนี้แอดไข่หวานก็มาลงให้แล้วเรามารับชมพร้อมกันนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่17นะครับมกราคม64ก็จะมีเลขเด่นบนทุกหลัก5 7 3แล้วก็8เนาะเด่นบนไม่ปักหลักของแอดไข่หวานอย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาเก็บเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเด่นบนทุกๆหลักแอดไข่หวานด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของวายร้ายตัวแสบรวยรวยรวยส่งท้ายปีเก่านะครับในงวดที่ผ่านมานี้ให้เข้าจริงเนาะให้เข้า19 2ตัวล่างตรงๆเลยนะครับผมในงวดนี้วายร้ายตัวแสบก็มาลงให้เหมือนเดิมเรามารับชมพร้อมกันเลยนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่17มกราคม64นะครับ ก็จะมีหลัก10บนล่าง5 8แล้วก็0แล้วก็หลักหน่วยให้มาที่3 5แล้วก็8เนาะ จับคู่จะได้53 55 58 83 75 88 03 05แล้วก็08เนาะทั้งหมด9ชุดด้วยกันตามนี้นะครับอย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาเก็บเอาไว้เลยใครที่ติดตามอยู่นะครับขอขอบคุณข้อมูลจากวายร้ายตัวแสบด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของเลขดับลดต้นทุนดับล่างอาจารย์ทเนศนะครับก็เป็นอีกเลขดับอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับที่แอดได้ติดตามกันมาหลายงวดเลยเนาะ ก็ถือว่าให้ผ่านมาหลายงวดเช่นกันนะครับในงวดที่ผ่านมาก็จะเป็นเลขดับล่าง0กับ6เนาะสลับออกล่าง1 9ก็ถือว่าผ่านนะครับผมในงวดนี้ก็ให้มาเหมือนเดิมนะครับก็จะมี ดับล่าง4แล้วก็8เนาะนะครับ ดับล่างทุกๆหลักเลยของอาจารย์ธเนศนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ธเนศด้วยเนาะเป็นเลขดับลดต้นทุนนะครับดับล่าง และก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของชุดสรุปบนล่างยายตุ้มนะครับสมการรอคอยเนาะใครที่ รอคอยของยายตุ้มเป็นชุดสรุปนะครับในงวดนี้ก็มาลงให้แล้วจะมีเลขวิ่งบน5กับ0เนาะแล้วก็จะมีเลขชุด3ตัวบนทั้งหมด4ชุดด้วยกันนะครับก็จะมี150 051 430แล้วก็359นะครับแล้วก็จะมีเลขชุด2ตัวบนทั้งหมด4ชุดเหมือนกันก็จะมี50 51 30แล้วก็59นะครับแล้วก็จะมีเลขวิ่งล่าง ให้มาที่8กับ7เนาะและนอกจากนี้ก็จะมีเลขชุด2ตัวล่างทั้งหมด4ชุดเหมือนกันก็จะมี87 86 74แล้วก็16นะครับอย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลยเนาะเป็นชุดสรุปของยายตุ้มนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากชุดสรุปยายตุ้มด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของชุดล่างเนาะชุดล่างตัวเดียวนะครับของแอดกุหลาบสีม่วงหลังจากที่หายไปนานเกือบ 4-5 เดือนเลยเนาะก็กลับมาลงให้เป็นงวดแรกของปี 64 นะครับ ก็มาลงให้เหมือนเดิมเนาะจะมีเลขวิ่งล่าง5ตัวเดียวนะครับแล้วก็จะมีเลขชุด2ตัวล่างทั้งหมด4ชุดด้วยกันเนาะให้มาที่25 57 85แล้วก็95นะครับใครที่ยังติดตามของแอดกุหลาบสีม่วงอยู่อย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาเก็บเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากชุดล่างแอดกุหลาบสีม่วงด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของรัฐบาลการประมูลนะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าอีกแล้วเนาะให้เข้าเลขวิ่งบน2นะครับเข้าเด่นบน2เนาะและนอกจากนี้ให้เข้า28เป็น2ตัวบนตรงๆเลยนะครับสลับออกบน628เนาะในงวดนี้เราก็มารับชมพร้อมกันเลยนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่17มกราคม64นะครับก็จะมีเลขเด่นบนล่าง5ตัวเดียวนะครับและก็ให้มาที่เลขชุด3ตัว3ชุดด้วยกันเนาะให้มาที่573แล้วก็ 584 567 นะครับและนอกจากนี้ก็จะมีเลขชุด2ตัวบนล่างทั้งหมด3ชุดเหมือนกันก็จะมี57 58 และก็59นะครับใครที่ติดตามของรัฐบาลของอาจารย์ท่านนี้อย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาเก็บเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากรัฐบาลการประมูลด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของหลัก10หน่วยล่างคุณป้าเวียงพิงเนาะก็ถือว่าให้เข้ามาแล้ว 2-3 งวดติดติดกันเลยนะครับในงวดที่ผ่านมาให้เข้าหลัก10ล่างจะเป็น1เนาะ สลับออกล่าง19นั่นเองในงวดนี้เราก็มารับชมพร้อมกันเลยนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่17มกราคม64นะครับก็จะมีหลัก10หน่วยล่าง5 6 7 แล้วก็9นะครับอย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาเก็บเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากหลัก10หน่วยล่างคุณป้าเวียงพิงด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของที่หลายคนถามหากันเยอะมากเลยทีเดียวนะครับซึ่งก็เป็นของกอดสิบหน่วยบน@สตางค์นะครับซึ่งชุดนี้นะครับเป็นข้อมูลที่ให้เข้ามาหลายงวดติดติดกันเลยนะครับ ก็ถือว่า เป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือหรือว่าเป็นข้อมูลที่แม่นเนาะในงวดที่ผ่านมานี้ให้เข้ากอดหลัก10หน่วยบน2กับ8ครบบนเลยทีเดียวนะฮะในงวดนี้เราก็มารับชมพร้อมกันเลยนะครับใครที่ติดตามอยู่เนาะ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่17มกราคม64นะครับก็จะมีกอด10หน่วยบน2 7 3 9 แล้วก็8นั่นเองนะครับอย่าลืมที่จะมาเซฟหรือว่ามาเก็บเอาไว้เลยเนาะเป็นงวดแรกของปี64ของแอดสตางค์ในงวดนี้นะครับขอขอบคุณข้อมูลจากกอด10หน่วยบนแอดสตางค์ด้วยนะครับ แอดก็มีเพียงเท่านี้เนาะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมแล้วก็แวะมาให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ใครที่มีคำถามหรือว่า อยากให้แอดนำของอาจารย์ท่านไหนมาลงให้อีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับแอดก็จะไปอ่านแล้วก็ไปหามาเพิ่มเติมให้ในคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ